สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้พามาเอาเลขอยู่นี่แหละครับ อยู่แถวแกดำ ต้นพันชาติสีทอง มาเบิ่งว่าสิได้เลขตัวใดนะครับ นี่แหละครับ เป็นต้นมัน มันเป็นงา เป็นต้นนะ เออสีสวย มาเบิ่งว่าจะได้เลขเลขตัวใดนะครับพี่น้อง ปกติเป็นต้นจังซั่น มันเป็นหากดิล่ะมันเป็นต้นติ
ต้นน้อยขึ้นมา
ว่าทาแป้งก็ได้เนาะตรงนั้น
แม่น
เขาเจ้าถือเลขหลายติ
หลายที่ซุมื้อคนถือซุมื้อ
เขาเจ้ามาซื้อข้าวมือติ เอาห้าน้อยบ่
ฮานอย
ว่
เจ้าซื้อฮานอย
งวดนี้มื้อนี้ได้แล้วบ่
จ้ะผู้ใดผู้ก็สิได้ยินว่า
บ่ครับ
เนี่ย
เออ
ขาวขาวๆนี่
เห็นเป็นเลข
อ๋อ
พอจุดนั่น
บ่
ก็สิเบิ่ง YouTube พุ่นตัวสิเอาอยู่ไส
นี่อยู่ท่าแป้งก็ได้ดิล่ะ
ไปทาแป้ง
นั่นดิหม่องนั้น
ไปเบิ่งติล่ะ
ไปเบิ่งดู
ทาไว้เพิ่นทาไว้ล่ะไปหั่นติ
กำลังงามอีหลีอืมเป็นต้นน้อย ยายกำลังทาแป้ง
เอาเพิ่นหันเพิ่นจะเอา
มาเอาต้นพันศาสตร์มาเอาเลขอยู่ต้นพันศาสตร์สีทองนะครับมาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นตัวใดมันเป็น
เห็นเด้อขอให้เห็นเด้อสร้างมาใส่ขอให้เห็นน้ำเพิ่นแน่ใจก็ได้
เห็นบ่ล่ะยายมาเบิ่ง
ไปลูกไป
รูปเลยตัว เบิ่งจังได๋ล่ะยาย
มันก็สิขึ้นเป็นเลขมาใส่ให้มันเป็นสามโต
อืม
ตัวย่าแม่เอ้ย ย่าขอพันชาติ
โอ้ยเลขห้าติบุม
แม่นบ่จะเห็นเป็นหยังนี่แหม่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เด้
นี่แหม่บักจืนทื่นอยู่นี่แหม่แม่นบ่บัดนี้
เอออย่าเถียงกัน
อ่ะอ่ะถูแล้วเดี๋ยวบุมมึง
<laughs> เบิ่ง
กดโทรทัศน์มึงอีก
ใช่บุ๋ม ใช่บุ๋มคือตัว
มันขึ้นอีกไป
นี่เด้บักใหญ่หนึ่งนี่แหม่หา
นั่นเลขห้าแม่แม่แม่
เออเลขห้าคือ
บักจืนทื่น
ตัวเดียวว่าจักเอาเด้
อืม
ห้า
จากทั้งเครื่องคือคือแปดล่ะ
เลขหาซั่นนี่
นี่แหม่มองนี่คือคือแปดล่ะ
ห้าบักไงเนี่ยเห็นมัน
อืมอืมมองนี่เนี่ยหาบักใหญ่นี่มองนี่คือแปดละแม่นบ่
ต้องเบิ่งให้มันชัดจะเกิน
เอาไปใส่กันกับตัวคุณละ
นี่แหม่
โอ้
เลขได้ยาย
อื
ห้า
หาหาตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
อืม
หา
หาตัวเดียวมือครึ่ง
วิ่งเอาตัว
มเบิ่งนี่มันเห็นเลขแปด
กลับไปเบิ่งของที่ถูกอีก
เออเบิ่งเอา YouTube บ่ได้สามตัวเลยยาย
โอ้ยคือว่าเอาสามตัว
หาตัวเดียว
<laughs>
ห้า
ฮะ
ห้า ใช่ ห้า
สองตัวติ
ห้าห้า
อืม
คือหาหาก็หาศูนย์ค่ะ
ให้มันสาม ห้าเออห้าศูนย์ห้า
จิบ
ห้าศูนย์ห้า
หาหนึ่ง
จัดไป
ไป จับเอาให้เอา
ใส่หมองใดเลขใส่ใส่ชี้ให้แม่เบิ่งแหน่เลขหมองใดใส่
เบิ่งเลย
ตัวใดเนาะ
โตใด
ตัวใด
โตหยังนับเบิ่งดู
ตัวใดใส่ หมองใดตัวใด
นับเบิ่งดูโตหยัง
ตัวใด
เป็นเลขหามือครึ่ง
โตหยังนับดึง
นี่ครับได้แล้วล่ะห้าศูนย์ห้าเอาล่ะ แม่นบ่ยาย
เอาก็เห็นกับว่าเมียน
แล้วก็เลขธูป ห้าสองหก เลขอยู่ต้นไม้ก็ ห้าศูนย์ห้านะครับพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเป็นแนวทาง